こんにちはอากิค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเพื่อนที ก่อนหน้านี้นะคะอากิได้ทำแบบสำรวจสอบถามคนรอบตัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าคนที่ติดตามในช่องโซเชียลค่ะ เนื้อหาของแบบสอบถามก็คือ หนึ่ง สิ่งที่ไม่ชอบเวลาทำงานกับคนญี่ปุ่น สอง สิ่งที่ชอบเวลาทำงานกับคนญี่ปุ่น สาม กฎระเบียบในบริษัทที่รู้สึกว่าแปลก แล้วก็มีคนประมาณหนึ่งร้อยคนนะคะ ที่มาตอบคำถามให้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เราทำแบบสอบถามขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าอยากรู้ว่าคนไทยรู้สึกอย่างไร หลังจากที่ได้ทำงานกับคนญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ และก็คิดว่าแบบสอบถามเนี้ยจะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับคนที่กำลังสนใจหางานในบริษัทญี่ปุ่นค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงข้อเสียในการทำงานในบริษัทญี่ปุ่นค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกที่ที่จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะคะ ขึ้นอยู่กับบุคคลที่เราพบเจอ และนโยบายของบริษัทนั้นๆด้วยค่ะそれでは行きましょうข้อที่หนึ่งสิ่งที่ไม่ชอบเวลาทำงานกับคนญี่ปุ่น ถ้าพูดทุกคำตอบเนี่ยเวลาคงไม่พอนะคะ เลยจะเอาเฉพาะคำตอบที่มีลักษณะคล้ายๆกัน หรือคำตอบที่น่าสนใจมาให้เพื่อนๆฟังนะคะ ความเครียดสะสม มีคำตอบแบบนี้เยอะมากเลยค่ะ แต่ก็ไม่ได้เขียนเหตุผลชัดเจนไว้ เราก็สงสัยเหมือนกันค่ะ ว่าเหตุผลที่เครียดจากการทำงานกับคนญี่ปุ่นจริงๆเนี่ย มาจากไหน เข้มงวดกับตัวเลข มีคนตอบแบบสอบถามว่าในบริษัทมีกฎระเบียบเข้มงวดมาก โดยเฉพาะเรื่องตัวเลข เรื่องนี้นะคะ เป๊ะกันมากเลยทีเดียวนะคะ เราก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับยอดขายหรือเปล่านะ นอกจากนี้ก็อาจจะหมายถึงเรื่องเวลาด้วยนะคะ ฟังสำเนียงภาษาญี่ปุ่นของคนญี่ปุ่นเนี่ยยากมากเลย เรื่องนี้นะคะฮารุก็เคยพูดไปในคลิปนี้ไปดูกันได้นะคะ เรื่องนี้อากิก็คิดว่าคนญี่ปุ่นก็ฟังสำเนียงคนไทยยากเหมือนกันค่ะ เป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจนะคะ เพราะทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่ใช่เจ้าของภาษาทั้งคู่ค่ะ ดังนั้นจึงไม่แปลกค่ะที่เราจะฟังสำเนียงภาษาอังกฤษของกันและกันไม่ออกต่อไป การพูดอ้อมของคนญี่ปุ่น เรื่องนี้นะคะ มีคำตอบที่คล้ายๆกันมากเลยค่ะ การพูดอ้อมของคนญี่ปุ่นเนี่ยทำให้คนไทยเนี่ยไม่สามารถเข้าใจคำสั่งที่ชัดเจนได้ และอาจจะทำให้เวลาการทำงานออกมา ไม่ตรงตามเป้าหมายที่เขาต้องการนั่นเองค่ะ เราเลยลองไปถามเพื่อนคนญี่ปุ่นที่รู้จักเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ ถ้าทุกคนฟังแล้วให้คิดว่าเป็นเพียงความคิดเห็นนะคะ เขาบอกมาว่าเวลาปฏิเสธผลงานที่พนักงานตั้งใจทำด้วยกันเนี่ยแบบตรงไปตรงมา อาจจะทำให้พนักงานเกิดการท้อใจแล้วก็หมดกำลังใจได้นะคะ ในการทำงานอื่นๆหลังจากนี้จึงระมัดระวังในการพูดและการใช้ภาษาค่ะ โดยเฉพาะคนไทยเนี่ยแรงจูงใจในการทำงานจะเปลี่ยนไปตามอารมณ์และความรู้สึกดังนั้นจึงต้องระวังการใช้คำพูดมากๆเลยค่ะ มีคนญี่ปุ่นที่คิดแบบนี้อยู่นะคะ อีกอันนึงเราจะพูดถึงคำตอบที่คิดว่าใช่เลย การใช้อำนาจในทางที่ไม่ถูกต้อง เช่น การไม่รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น มีการโยนของบางอย่าง และใช้คำพูดไม่เหมาะสมด้วย คำถามนี้แตกต่างจากข้ออื่นที่พูดมาทั้งหมดเลยเนาะ ถ้ามีคนในบริษัทแบบนี้อากิคงลาออกทันทีเลยค่ะ หวังว่าคนที่ให้ข้อมูลนี้จะไม่เป็นไรนะคะคำตอบของข้อแรกก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน เอาละค่ะ เรามาคำถามต่อไปกันเลย สอง เรื่องที่ดีในการทำงานกับคนญี่ปุ่น เรื่องที่รู้สึกว่าดีในตอนทำงานกับคนญี่ปุ่น เช่น คนญี่ปุ่นจะดีกับคนไทยมาก คุยง่าย ใจกว้าง และไม่โกรธ เป็นต้นค่ะ ถ้าพูดง่ายๆก็คือเป็นคนคุยง่ายนั่นเองค่ะ คนญี่ปุ่นเนี่ยเวลาจะคุยงานเขาจะไม่ใช้อารมณ์นะคะ และถ้าเกิดว่าเขามีเรื่องที่อยากจะแนะนำหรือเรื่องที่ตักเตือนเราเนี่ย คนญี่ปุ่นก็จะตักเตือนแบบใจดีใจดีค่ะ เรื่องตรงต่อเวลา เรื่องนี้นะคะก็มีคนตอบมาเยอะมากเลยค่ะ อากิคิดว่าเรื่องตรงต่อเวลาของคนญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเรื่องที่เข้มงวดนะคะ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะ ทำงานเป็นระบบ คนญี่ปุ่นให้ความสำคัญกับการทำงานเป็นทีมมากเลยใช่ไหมล่ะคะ รู้สึกได้เลยจากการดูกีฬา เช่น ฟุตบอล หรือวอลเลย์บอลค่ะ ทำตามกฎระเบียบ ความคิดเห็นในคอมเมนต์บอกว่า แม้แต่บุคคลที่มีตำแหน่งสูงในองค์กร ก็ยังปฏิบัติตามกฎระเบียบของบริษัทอย่างเคร่งครัด ความจริงแล้วบางครั้งนะคะ ผู้บริหารของคนไทยก็ไม่มาตรงต่อเวลาค่ะ เรื่องนี้นะคะ อากิก็ไปถามคนญี่ปุ่นมาเหมือนกันค่ะ อาจจะไม่ใช่ทุกคนที่คิดแบบนั้นนะคะ ที่คนญี่ปุ่นปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดเนี่ย แม้ว่าคนญี่ปุ่นจะปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัด แม้ว่าจะเป็นผู้บริหารก็ตาม นั่นก็เพราะเพื่อรักษาความน่าเชื่อถือค่ะ เวลามีพนักงานทำผิดขึ้นมาเนี่ย คนญี่ปุ่นจะได้ตักเตือนพนักงานได้ หากพนักงานคนนั้นไม่ปฏิบัติตามกฎของบริษัทนั่นเองค่ะ คนญี่ปุ่นจะระมัดระวังการกระทำเสมอ เพราะจะได้เป็นตัวอย่างแก่พนักงานนั่นเองค่ะ สาม กฎระเบียบที่รู้สึกว่าแปลกในบริษัทญี่ปุ่น คำถามนี้นะคะ มีคำตอบที่น้อยมากๆกว่าข้ออื่นค่ะ แต่ก็มีคำตอบที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ ต้องกลับบ้านหลังหัวหน้า เราก็เคยได้ยินเรื่องนี้มาเหมือนกันใช่ไหมคะ แต่ว่าคนญี่ปุ่นในบริษัทที่อากิทำงานอยู่เนี่ย มักจะเป็นคนกลับบ้านคนสุดท้ายเสมอเลยค่ะ ผู้หญิงต้องใส่กระโปรง เอ่อ มีบริษัทที่มีกฎแบบนี้อยู่ด้วยหรอ ถ้าเป็นกางเกงยีนก็พอเข้าใจอยู่นะ ต้องเตรียมกาแฟทุกเช้า อันนี้ก็ได้ยินมาจากพี่เอมี่นะคะ ว่าตอนที่ไปญี่ปุ่นเนี่ยก็ต้องทำเหมือนกัน อาจจะเป็นเรื่องปกติของบริษัทญี่ปุ่นละมั้ง ต้องมาถึงออฟฟิศก่อนเวลาเริ่มงาน ตามที่คอมเมนต์เขียนไว้นะคะ เขาบอกว่าเริ่มงาน เก้าโมง ต้องไปถึงเวลางานก่อน สิบห้า นาที หรือว่า แปดโมงสี่สิบห้า นั่นเองค่ะ ที่มาก่อน สิบห้า นาทีเนี่ย น่าจะเพื่อให้เตรียมตัวก่อนเริ่มทำงาน เช่น การเปิดคอมพิวเตอร์ เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อย อะไรประมาณนี้ค่ะ ในบริษัทที่อากิทำงานอยู่นะคะ คนญี่ปุ่นก็มักจะมาถึงก่อนออฟฟิศประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ และเตรียมตัวก่อนเริ่มงาน เช่น เตรียมเรื่องงาน หรือว่าเตรียมกาแฟให้เรียบร้อยก่อนทำงานค่ะ ในหนึ่งชั่วโมง ห้ามเข้าห้องน้ำหลายครั้ง กฎพวกนี้คิดว่ายังไงกันคะทุกคน แปลกปะ ถ้าร่างกายตอนนั้นรู้สึกแย่มากจริงๆอ่ะ ก็ช่วยไม่ได้เนาะ น่าจะไม่เป็นอะไรใช่ไหมล่ะคะ เรื่องนี้อากิก็รู้สึกติดใจเหมือนกันนะคะ ก็เลยไปถามคนญี่ปุ่นดู คนไทยนะคะมักจะไปห้องน้ำทันทีเมื่อหมดเวลาพักค่ะ ในขณะที่คนญี่ปุ่นนะคะ คิดว่าควรไปห้องน้ำในช่วงเวลาพักให้เรียบร้อยค่ะสำหรับงานในโรงงานเนี่ยแนะนำให้ไปห้องน้ำตามเวลาที่กำหนด เนื่องจากถ้าหายไปเข้าห้องน้ำรายการผลิตอาจจะถูกหยุดชะงักก็ได้นะคะ และคนไทยเนี่ยเวลาเข้าห้องน้ำนะคะมักจะถือโทรศัพท์เข้าไปด้วย ก็อาจจะทำให้เวลานานประมาณ สิบห้า นาทีหรือ ยี่สิบ นาทีก็ได้นะคะเอาล่ะทุกคนคิดยังไงกันบ้างคะ และทางคนญี่ปุ่นพอเข้าใจความรู้สึกของคนไทยมากน้อยไหมคะ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้ว มีความเห็นที่แตกต่าง หรือมีเรื่องที่อยากจะแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ หากมีคอมเมนต์แนะนำของคนญี่ปุ่น อากิก็จะพยายามแปลเป็นภาษาไทยให้ทุกคนเข้าใจนะคะ เอาล่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ไปเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย